หวัดดี อาโตย อาโตยอาโตย หวัดดี หวัดดีก็เพื่อเตือนตั้งลำ เห็นแม่หวัดดีกายชมแล้ว ท่านมาจากไหนไม่ใช่ฐานทีแล้ว ซอกนี่ เทนว่าลานนึกว่าฐานเหนือ มึงชื่ออะไร เจอลำ ชื่อหลำ คนหลังชื่ออะไรคนหลังกันชื่อไอ้ตอง ไอ้ตองอันโลกีตู แม่มันติดขาเนื้อก็จ้ามพวง ไอ้จะที่แม่กูติดขาเนื้อก็บอกยักษ์ บอกยักษ์รู้ว่าแม่มึงติดเน็ต แล้วไม่อายพุทธแม่ต้องไปติดไก่ตั้งใจไก่มาข้อไม่อายเลยไม่เบียร์อยู่ แต่ถ้าบอกชวนเพื่อนชวนเล่นไปแล้วยั่งขึ้นมาทันที จอบพอที่เอ้ยกับส้มทริปนี่ แต่แม่มตาไม่เห็นแล้วนี่มังเกส้มมังมุ้ยแล้ว มันทำเต้าเลย มันเป็นชาวยักษ์แล้วก็ทองครับ ฉันกลัวไหมไม่ต้องกลัวกับ มันก็ยักษ์เราก็แทง ยักษ์นักเลงอย่างนี้กูยกเบียร์ กู ผู้หญิงชื่ออะไร ผู้หญิงก็ชื่อพระแม่ยุมรินทร์ พระแม่ยุมรินทร์นี่เป็นราชินีของพระเจ้าไปประทุมเอกมนครศรีวิรม แล้วทำไมนางต้องระหกระเหินมาในป่า ที่นางมาในป่าได้เพราะว่านางออกไข่มาเป็นโลกแก้วกลมๆนางออกไข่เหรอ มนุษย์นี่ก็ออกไข่ แล้วยักษ์อะยักษ์ไม่ไข่หรอกเขาคลอด ไม่รู้มนุษย์เขาไข่เป็น แต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ชายและไข่มากกว่าผู้หญิง นี่ก็กูตอนนี้คราบน้อยแล้วกำลังควัก แตกปากจามน้อยแล้ว กำลังจะออกมาเป็นเล่น พระนางออกไข่มาเป็นลูกแก้วกลมๆ แต่นี้ถ้าว่ามีไม่บึ้งพ่อปะไตเดรัจฉีแล้วก็ขับลายก็แล้วก็ยิกแล้วก็ไม่อยู่ ครบ เอ้ยตาหลำ มึงรู้หรือเปล่าว่ากูนี่คือใครโร <coughs> มึงรู้ว่ากูคือใครกูรู้ว่าเติ้นไม่ใช่ลูกเลี้ยงกู กูยัดแม่มึงขอบคุณนะขอบคุณ อยากได้ยัดแม่ขอบคุณ เอาละโกรธเหรอ เราไม่เบื่อได้ยัดแม่เราไม่โกรธ เราถือว่าแม่เราตายแต่เบื่ออย่างตามบุตรนู่นไป นั่นยักษ์ได้เย็ดแม่กำตาตากับยักษ์หิ้วปิ่นโตมาใช้กันมาทำบุญให้แม่กู แต่โตก็ปิ่นโตยักษ์ไม่รู้แม่มันเปิบหมดไหม แต่ว่ามึงไม่ต้องห่วงแม่เราโทรเอาโทรดวดมาแล้ว เจดได้แล้วนี่ครูได้แล้วแล้วแกล้งไรกับยักษ์ กูนี่ชื่อว่ายักษ์นันโท อ๋อตนเจอยักษ์นันโทใช่ <coughs> เมียกูชื่อโดชาอยู่เมืองเดินตะวัน ตอนนั้นเจอยักษ์นันโทเมียเจอโดชาอยู่เมืองเดินตะวันถูกต้อง เอ้ยตาหลำ กูได้แต่งเมียมา20 กว่าปีแล้วว่าไม่มีลูกเว้ย โอ้โหเย็ดไม่เป็น ส่งหมายกูนี่เมียตนนี้ แต่กูยืนยันได้เลยว่าปีเดียวลบพุงเปล่าไปกูไอ้กากูนะ ได้กับมึงมีลูกแน่ของกูกล้าด้วยเหมือนตีนจอกเลย ไอ้ตาหลำ กูขอความช่วยเหลือมึงหน่อยวะ ก็ความช่วยเหลือได้ ถ้ามึงช่วยกูได้แต่มึงเอ้ยมึงจะเอาอะไรในโลกนี้กูให้ทั้งนั้นเลย มึงยายไรวะ ถ้ามึงช่วยเหลือกูได้กูจะแต่งตั้งให้มึงเป็นนายอำเภอที่เมืองยักษ์วะ เป็นนายอำเภอเมืองยักษ์นู้น ว่าเดี๋ยวเมืองยักษ์น้ำท่วมไม่หรอก กูยัดแม่เมืองยักษ์อยู่บนภูเขามันท่วมได้ไง กูไม่เป็น แต่น้ำไม่ท่วมไม่เป็นแล้วกูแดกเลยนายอำเภอทำไมเนี่ย เพิ่นพัฒนาจังหวัดสจ.หมดแล้ว พัฒนาตำบลอย่างแม่สภาตำบลเอาแต่แล้วอบต.แต่น้ำไม่ท่วมน้ำเพื่อก็อดนี่ ทำไมนี่กินอยู่ในน้ำท่วมนี่ หรือว่ามึงเป็นเจ้าเมืองแทนกูก็ได้ ป่ะ กูไม่เป็น เราเป็นมาแล้วไม่จากนั้น มึงอยากเป็นอะไรอบต.นู้ อบต.ก็เลือกตั้งกับไม่ใช่ก็หลากตัง แต่พอกูเลือกมาแล้วกูชอบตอกมาแล้ว แต่กูลาบแล้วอย่างอบต.นี้ เย็ดแม่มึงลองคิดแต่ต้องว่าหมู่บ้านเรามีทั้งหมด220 ครอบครัว นามพระคุณเดียวกูได้180 ครัว อีก40 ครัวนึงนำคุณเมียก็ เลือกอบต.เย็ดแม่กูได้เที่ยงหนึ่ง แล้วพวกนามคุณเลี้ยงไปตายโหงไหนหมด นามคุณเลี้ยวกับเรือไม่ชอบมันไม่เลือก ไม่เลือกแล้วแดกเหล้ากูเฉยกันแล้ว พอเราไปบ้านมันมาใจเราต้นไม่มาเราก็เลือกต้นอยู่แล้วอะ แต่ว่าเมื่อมาแล้วเจอกวดที่ กวดทั้งไม่เมาท้องท้องไม่เมาตรามตรามไม่เมาเท่เท่ไม่เมาอาอย่างมากูเจอกินจนกลาน วันเลือกได้เที่ยงหนึ่งกู เลยไม่รู้ไอ้บาทหลวงน่าจะไปใช้เปรตก็เที่ยงหนึ่ง กันได้เที่ยงหนึ่งก็มึงกันเลยเลือกเอาเองใช้เอาเอง กูตายโหงแล้วกูก็บอกเก้ากูห้ากูลืมเบอร์กูเลย กูก็ไม่รู้กูใช้ไอ้ใครเนาะ ทำเที่ยงให้ดีที่ พอแล้วแล้ว ปั้นปลื้อเนี่ย เอ้ยตาหลำ มึงจะพูดจาทาบทามมานางยมรีเป็นเมียน้อยกูได้ไหม กูเล่นอะไรไม่เล่นไม่หายเผื่อน กูแต่เล่นกูเล่นของกูแต่ละ พระนางยมริน คะ ฉันจะขอพูดจาวิสาสะกับเธอสักหน่อยจะได้ไหม ฉันจะเข้าไปคุยกับมันไม่ทองเข้าไปเลยกับแต่ว่าอย่าเข้าไปแคมแรง ปัดเรื่อยๆบอกว่ามันแต่งตันแล้วกับ ขอทางหน่อยนะคะยอดทองครับ ครับเลยครับ ขอทางหน่อยตะหลำครับไปเรื่อยๆบอกผมกรุบตันแล้วครับ สวัสดีนะคะท่านลันโทสวัสดีจ้ายมรินทร์ จากเมืองมานานแล้วเหรอจ๊ะค่ะ18 ปีแล้วค่ะ18 ปีจากเมืองมาค่ะ ตกพุ่มไม้หน้าแดงอะนะ แต่อยากรู้จักอีจีบจ้ะ ตกพุ่มไม้หน้าแดงอะนะ นั้นแต่ภาษาบ้านเราว่าอาจหน้าแดงอะนะ ต้อยเลยนะ เป็นเรือต้อยอีก้อยเลยหน้ารังเลย มาอยู่ในป่า18 ปีนี่คงลำบากมากลำบากมากค่ะ ยุมรินเลยค่ะ ยุมรินค่ะ เสียงหวานขานเพราะ น่าจะเรียกกันมันขาดใจเลย ยุมรินเลยค่ะ ตายแล้วกู ยุมรินค่ะ อุ้ย รินเลยค่ะโอ้ย โอ้ย แม่มกว่าใกล้ลูกงานเหลือไป กูยัดแม่ใครตายวะ เมื่อกี้นี่ใครตาย กูเลย กูยกหัวแม่มือมึงหลำตายแม่ แม่นแล้วกูบอกเบอร์ไม่รู้หลังตายคนใกล้ลูกแล้วดังเปรี้ยนะ คนใจเราตาหน้าดำแล้วหน้าแดงเลยกลุ่มดำมันบึบแล้ว เราต่างคนต่างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะยุมรินทร์ค่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดจาอ้อมค้อมฉันแต่งเมียมา20 กว่าปีแล้วจะไม่มีลูก ไขว่ขวัญจะมีลูก ถ้ายุมรินทร์ยอมไปเป็นเมียน้อยฉันจะให้ความสุขเธอเต็มที่ ว่าไงจ๊ะยุมรินทร์ แต่ท่านลืมไปแล้วเหรอครับว่าฉันมีผัวค่ะ แต่ว่าผัวเธอก็ไม่พึงประสงค์และไม่ปรารถนาเธอแล้ว แต่เรายังไม่ได้หย่าขาดกันถูกต้องตามกฎหมายแสดงว่าฉันยังเป็นเมียก็อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ต้องการเธอแล้ว คุณลืมแล้วเหรอครับว่าคุณก็มีเมียค่ะ เมียพี่ไม่ใช่อุปสรรคสำคัญหรอกยุมรินทร์ ถ้ายุมรินทร์ยอมเป็นเมียน้อยพี่กลับไปจากนี้พี่จะตีเมียหลวงให้ตายโหงทันทีเลย ทำไมผู้ชายถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะคะตาหลำคะ ผู้ชายเป็นเปลือก <coughs> เนี่ยยักษ์มันบอกว่าแต่ฉันยอมเป็นเมียน้อยมันกลับไปจากนี้มันจะไปตีเมียหลวงให้ตายโหงทันทีเลย ถ้าเป็นนั้นก็ยอมเป็นเมียนะครับ เพื่ออะไรเพื่อมันทุบเมียหลวงให้ตายโหงเลย แล้วเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรล้างแค้นเลย เพื่อตนก็ได้เพื่อนจริงพวกได้แล้วแหละเพื่อนจริงพวกตนพวกไม่ได้ตัวไปตนตายโหงที่ เวลาตนจริงพวกเบื่อตัวพวกมันทุบเมียให้ตายโหงเลยนี่ล้างแค้น โกรธลี่มาตีมีดามโทกเบื่อเลย ไม่เกี่ยว พระนันโทคะ พระท่านกล่าวไว้แล้วนะคะว่าคนเราแย่งผัวเขาแย่งเมียเขาเนี่ย ตายแล้วจะไปขึ้นต้นงิ้วค่ะ ขึ้นต้นงิ้วหรือว่าต้นขนุนจะน้องรักเมียท่านก็ได้บุญลูกขนุนก็ได้กิน กูรับมาจากนี้ต้องเอาแม่ต้องทันทีอย่างแม่ ยายท่านพร้อมตายหรอกกูต้องการให้กินนุ่น แล้วนุ่นตองไงล่ะกว่าบ้านเรายุ่มยุ่มแล้วได้ไหม เนี่ยยุ่มมัน แต่ว่าส่วนใหญ่นุ่นนี่ก็กินต่างดื้อ ยกคลิปขึ้นแล้วแล้วได้อย่างกูตัดได้อมใหญ่กับแล้วแล้ว ไอ้จับละมือไม่ต้องห่วงแกแต่แม่ไม่รุดไหม กินมือกูก็แล้วแบบนี้ไม่รุดกูเชื่อว่าใจมันจิตแล้ว จัดการจัดการโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นแม่มันจัดการไอ้ต้องว่าจัดการ กูแปลกใจเลยกันว่าไรว่าใจอยากแกมีแรง ย่ำโตว่าใจตอง ตายโอ่งเลยจ้านอนหน้าเกี้ยวอยู่ ทอง ได้เรื่องกัน แม่ยุมารินยักษ์ฟ้าเลย ทองก็ตายพร้อมปน แต่แม่หม้ายก็มาสองคนพร้อมๆ กูแต่เพื่อเอาทันนะนี่ กูคนหนึ่งแหละ นั่นอย่างแม่หม้าย อย่างนี้แม่มคืนนะ บอกว่าแม่หม้าย แม่หม้ายทุกคนพี่น้องเมียเขากูเป็นแล้ว ถ้ามึงต้องการเอาทุกคนก็เลือกเอาเลย นี่คนพี่มันนะ นี่คนน้อง เลือกเอา กูมาแล้วมึงเจ๋งก้อยกู นี่ว่าพรือแม่ยุมารินยักษ์ฟ้าแล้วเราทำพรือ ที่ทำพรือก็ตาม
วโรดม วันนี้เวลา 16:49 น. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราช
ไม่เอาไปไม่ได้ โทก ไม่เอาไปไม่ได้ เบื่อมทำตุ่มอยู่นี่เลย คือถ้าไม่เอาไป เราไปถึงพบแม่ยุมาริน วันหลังแม่ยุมารินเนี่ยถามว่าไหนอะลำทองลูกจะเป็นลูกแก้ว เราตอบแกว่าพรือ กูตอบเองว่ากูถือๆ กูซัดไปแล้ว กูเข้าใจว่าตุ่นอ้วนเลยเนาะ ไม่ได้ ต้องเอาไป มึงเอา แต่กูไม่เอา มึงอย่าลืมนะทองนะว่าลูกแก้วนี้ตาโหรทำนายไว้แล้วนะ ว่า 18 ปีจะระเบิดออกเป็นไฟประลัยกัลป์ กินบ้านผลาญเมือง กะนี้วันนี้มันครบ 18 ปีพอดี กูสันนิษฐานว่าดวงแม่ชะตายุมารินแม่จะไม่ถึงฆาต ยักษ์จึงพาแม่ยุมารินไปเสีย ยังแต่เราสองคนจะหิ้วลูกแก้วนี้ ยันแม่มระเบิดตึงเดียวนี่ แล้วขามึงอยู่บนยอดตึกโด เอาแต่มึง กูไม่เอา เนี่ยก็แล้วคนเราข้าวเย็นข้าวร้อนอย่ากินปนกัน อย่าแม่มขี้หลง ไอ้ทองยิงมาจากกูหลงผีเข้ารำในตาเป็นกุ้งๆ นะเด้อ เรือกูว่าแล้วให้เอาไปนี่ สงสัยว่าจะเป็นของดี ของดีขี้ดองเลย ไม่เอา ไม่เอา อย่าแม่มควัง กูลุ่มก่อน เอา ลงมาอยู่ในหลุม มาจะถือไปเด่นดี ไอ้เอ้ย ยัดแม่มถือลงมาตีนักเปือน ไอ้ เหลือโรไปแล้ว คนผีไรทำไมนี่ยังเป็นคุยเทศอยู่เลย ยัดแม่มหล่นลงในหลุมแล้วทองเออ เรือกูไอ้เอาไปนี่ สำคัญลงนะ ไม่ทันกินอุดพิษที่สำคัญแล้ว ควังแล้วไม่อยู่ ทุ่มแล้วไม่อยู่ มาลงมา พันเปลือน ก็ได้ถึงใจกูดิ ให้มันระเบิดใส่พุงกูดิวะ พวกเจ้าทั้งสองคน ที่ได้มาวัดวาอารามของพ่อ จะมาแต่ไหน จะไปไหน เพราะฉะนั้น ไอ้พรายกุมาร กูเส้นวักตักแต่ได้กินแล้ว ไอ้จะไหนอยากร้านขาดยาละวะ ไอ้เลย มึงฟังแลดูที่นี่เจนจามโนราโรงครัว จะมาจากไหนก็ล่ะลูก จากสาคูครับ ตับ 8 บาท ผมหรืออย่าหยุดเลย ว่ามึงกันเจอเลย มาแต่ไหน ผมนี่ชื่อลำครับ คนหลังกันชื่อทอง ไอ้ทองนี่ลูกอีตูกับแม่มติดกาเนื้อก็สามพวง แล้วจานอย่าหยุดเลย หยัดแหมม แล้วตูมาแต่ไหนกันนะลูก เรามาแต่พระนครศรีภิรมย์ พ่อหลวง ที่ได้มาจากพระนครศรีภิรมย์ เรามากับพระแม่ยุมรินทร์ <coughs> พระแม่ยุมรินทร์นี่เป็นราชินีของพระเจ้าไพประทุม กะดีพระเจ้าไพประทุมมันแกมีเมียน้อย ถึงแม่ยุมรินทร์แกเกิดลูกมาเป็นลูกแก้วกลมๆ เนี่ย พ่อหลวง ในลูกแก้วเนี่ย กะนี้เจ้าเมืองไม่เพื่อพอใจ กะเนรเทศมาเสีย พระโหรทำนายว่าลูกแก้วเนี่ยเป็นลูกกาลีบ้านกาลีเมือง ครบ 18 ปีจะระเบิดออกมาเป็นไฟประลัยกัลป์กินบ้านผลาญเมือง อันนั้นขึ้นควันมุ้ยๆ แล้ว แล้วมันเรื่องอะไร จะลอกจะดูที่โดดกุด ระเบิดไหมอะ มาจากหัวกูเลย ถ้าว่าขึ้นควัน ควันบุหรี่กูดิ ทีนี้ถ้าว่ามีไม่พึงพอใจเนรเทศมาได้พ่อหลวง เมื่อเนรเทศมาแล้วมาพบยักษ์นันโท เมียมันชื่อโดจาอยู่เมืองเดินตะวัน <coughs> ยักษ์นันโทก็เอาแม่ยุมรินทร์ไปเสีย ยังแต่ลูกแกที่ผมทิ้งแล้วกลิ้งตาม ผมขว้างแล้วกลิ้งตาม ผมก็พามาวัดให้ฤๅษีฌานแล แต่ว่าไอ้ไรมันอยู่ใน ได้ลูกคุยจาน รู้แล้วลูกเออ ออกแล้วลูกเออ ทันทีนะ กูไม่ออกหรอก กูเป็นพระฤๅษีชีพราหมณ์ กูถือศีลกินทาน กูรู้ในฌาน กูก็รู้ในฌาน มึงรู้ว่าพรือในฌาน รู้ว่าไม่หวานคายทุ่ม อย่าเคี้ยวเหนื่อยค้างอยู่ คือในลูกแก้วนี้มีมนุษย์หนุ่มน้อยอยู่ในดอก มีขี้หกอยู่ในดอก กูไม่ขี้หก ถ้าสูไม่เชื่อ ค่าจ่ายเบียร์สดไม่จ่าย ถ้าสูไม่เชื่อ กูจะเรียกออกจากลูกแก้วต่อเดียว มา ออกกันเป็นตัวเลขมาได้บ่หรอก เจอไอ้ความเมาไปหวดนี้แหละ มึงคอยท่าเลย เออ เอาจ้ะ นมัสการนะอาจารย์ท่านพ่อ หวัดดีลูก กว่าฤๅษีออกก็แล้วสวยจริงบ่ ตาหลำตาทองครับ เมื่อเช้านี้ใครขวังผม ไอ้ทองครับ ผมไม่ครับ ไอ้หลำครับขวัง ผมห้ามแล้วมันขวังพักเดียว ไอ้ทองครับ ผมห้ามแล้วมันขวังพักเดียว ไอ้หลำขวังครับ ผมช่วยหนีทีเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้ทองขวังครับ ผมช่วยหนีทีเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ต้องถกเถียงกันหรอก ผมรู้แล้วว่าใครขวังผม สงสัยว่าผมกันนะ แต่ผมรู้ว่าคนที่ขวังผมนี่ขวังคนเดียว สงสัยว่าตายผม ยังแม่ยังสงสัยอยู่เลย ใครขวังก็ผมไม่โกรธ เพราะคุณไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรใช่ไหม ครับ ถ้ารู้ว่างามปานนี้ขวังเล่นอยู่ไหนแล้ว ป่าเล่นไม้งามนานแล้ว ผมขอบคุณมากที่ทุกคนจากบ้านจากเรือนจากลูกจากเมียมาเป็นเพื่อนกับแม่นะ ครับ เราไม่ถมกันนะครับ ขอบคุณมาก อาจารย์ท่านพ่อครับ กรุณาประทานเที่ยวผมหน่อยนะ <coughs> อาจารย์ประทานเที่ยวผมแล้ว ผมจะลาอาจารย์ตามแม่ไป นายหลำนายทองด้วย จะตั้งชื่อไอ้เด็กนี้ทีลูก ไอ้ทองมึงอย่าตั้งปลามๆ ไว้ทองนะ ไอ้นี่ลูกนายนะ ไม่ใช่ลูกเรา ลูกเราได้ชูไอ้ใจไอ้ไข่ไอ้ที่ได้ทั้งเพ แต่ลูกนายเราต้องตั้งตามกำลังวัน เราต้องรู้ว่าเด็กคนนี้มันเกิดวันไร เดือนไร ปีไร แต่พ่อแม่ของเด็กเกิดวันไร เดือนไร ปีไร แล้วตัวเลขเหล่านั้นมาตั้ง มาบวก มาลบ มาคูณ มาหาร เหลือเศษเท่าใดเราต้องรู้แล้วว่าเศษนี้มันตกในยามไหน ศุกร์ คร้าว พม่า จันทร์ เสาร์ เสารี ตั้งชื่อให้เด็กเดียวที แพทย์ประจำตำบล ตาหลำจะตั้งชื่อผมหน่อยนะ จนถ้าชื่อเด่นเอื้อนเรือ บ้า เด่นเอื้อน เย็ดแม่มบุตรกษัตริย์ชื่อเด่นเอื้อน เด่นได้แต่ไม่ดีว่าตายเลย เด่นเอื้อนก็พอ เอ้ย รถตู้โลเท่าใดอยู่มันคุ้มอยู่ เว้นเด่นคุณก็ได้จอดปล่อยใจเบี้ยเด่นเอื้อน พ่อให้ชื่อเจ้าแสงมณีลูกนะ แสงมณีนะหลวงพ่อ เออ ชื่อแสงมณี เรือกับเด่นเอื้อน ตายพร้อมกันเนี่ย กูจะแม่มชื่อไอ้หลำกินร้านโรกี่รอบแล้ว ในครั้งนี้พี่น้องขอลาลับ เหมือนพระจันทร์วันดับกลับมาใหม่ สงสารบุตรในครรภ์ของขวัญใจว่ายามผัวไปไกลเดชสังเวชมิไหว นางนิ่งนั่งฟังสารใจผู้ผัว ไอ้ร้อย โอ้ ไอ้เปรต อำตั้มจนกูเคลิ้มเว้ย สงสัยอาจารย์เป็นนักแสดงเก่า กู เล่นหนังโขนเลย เมียย่าแล้วเหรอไม่ครับผมมาเคลิ้ม ไอ้ลำแหละหยอกเล่นกับพ่อหลวงพ่อหลวงนี่คืออาจารย์อาจารย์นี่คือพระ อาจารย์เรายกไหว้เหนือเกล้าเหนือหัว กราบไหว้ทุกคำเจ้าก้าวนอนสุนทรภู่ว่าไว้เลยว่าหนึ่งเหล่ามาเก้าตีที่ถ้าหยาดอย่าประมาทมันกำนับลงกับม่อน เป็นนิรันดร์สรรเสริญเจริญพรคุณบิดรคุณมารดาครูอาจารย์ อาจารย์เรายกฝ่ายเหนือเกล้าเหนือหัวเราเดี๋ยวเล่นหัวไม่ได้และอาจารย์ไม่ใช่เผื่อเล่นเผื่อหัวของเรา เราต้องกราบเท้าทุกคำเจ้าก้าวนอนอย่างอาจารย์แต่เป็นพระนี่เป็นพระนี่ไอ้สัตว์เปรตนี้นี่ไอ้สัตว์เปรตนี้มันถือศีลไอ้เปรตนี้มันถือศีลไอ้ไรวะออกพอแล้วกูนี่ นักไปเพ้อปอด สวัสดีจ้าที่รัก คนรักของพี่มาจากไหนเหรอจ๊ะ เอ๊ะพูดคำเดียวคนรักแล้วเหรอคะ ใครน่าเป็นคนรักของฉันผู้ชายหน้าบางๆแบบนี้ก็เป็นคนรักของฉันทุย ผู้หญิงว่าหน้าบางทำยังไงหน้าหนาล่ะ จับโตไอ้เจ้ยจ้ะ โตก็รักษาแม่กันหน้าปริ้นนะ ผู้หญิงคนนี้ดุร้ายมากคนดอนอย่ากลัวครับ ตาลำไม่กลัวคนดุตาลำกลัวคนดีผมคนดีไม่กลัวครับ ไม่กลัวคนดอนไม่กลัวคนดีหรอกกลัวคนตายใหญ่เลย กูกลัวคนดานลูก มือก็ไว้ใจก็กล้าหน้ากระดานก็ไม่ว่าถึงเอาคว้านก็ไปตากก็ไม่อยากเจ็บ กูกลัวคนดานพอเราเจอตังเลยไม่อยากตันชวนอย่างแม่มันรีนแหละมึกเลย จอกตีจอกตีกูกลัว ไอ้พวกกินเหล้าเบื่อแล้วมันมึกกว่าป้ามันก็โกรธขึ้นมา10 ปี แล้วเมาก่อนโบเจอเหล้าพวกนี้ ตาลำไม่กลัวก็ดูได้ตาลำเข้าไปถามนางสิ นางเป็นใครมาจากไหนลูกใครหลานใครไปไหนชื่ออะไร คนเราก้าวป่าเปลยใจปลาเป็นอาวุธก้าวห้านุดเนื้อนิ่มต้องยิ้มหัว ขึ้นมาช่วยแรงกาท่า <coughs> ข้าไปพูดแต่ผู้ยิ่งเจ้าช่วยแต่พุ่งยังแต่ขี้ยับใจกำโทกดาเนี่ย เราไม่กว่าป้ากูต่ำบนใต้โอ่งนะกู ต่ำบนเลยกูต่ำตายนะกู ปออย่าว่าแต่ผู้ยิ่งกูกระนาดผู้ปากซ่าออกดังบัลลังก์ตัดทิ้นกูเรื่องหลักหัวเปลี่ยน กูต่ำบนปักเลี้ยว กูยืนหน้าบัลลังก์แกหนังบนบัลลังก์ผู้ปากซ่ากูหวาเป้าหวาเป้าหวาเป้าปักเลี้ยว ผู้ปากซ่าตัวสั้นดิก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 เอื้อไก่ก้าวแตกปลาเลย กูเป้าปักเลี้ยวกับวันพอตัวสั้นก็แล้วผู้ปากซ่ายกขึ้นถือบัลลังก์โครม จำคุก7 ปีวะ ลงได้ไปเลย ปกติลักวัวก็ตัดสินเท่าไหร่ ปี 6 ถูกบนหนักก็ยัดแม่ม 7 ปี อันนั้นมึงเป่าเลยเพื่อได้ประหารตายโหง เข้าไปหาผู้หญิงต้องทำบนเนาะ สวัสดีครับน้องครับ น้องผม สวัสดีครับผม ผมจะแมงวันตอมไว้แล้ว สวัสดีครับ
อุ้ย คนด้วยเหรอคะเนี่ย
อ๋อ จะแลไปไหนเลย
ยืนก็ดูหน่อยสิ เนื้อตัวอยู่ยังไงอะ
เฮ้ย
อุ้ย ขอโทษนะคะ เมื่อกี้เข้าใจผิดคิดว่าปั๊มมัน
ครับ ผมยืนกับรถยนต์จอดบ่อยกับมันเข้าใจว่าจีนตราอ้อย
นี่หัวไหม
หัวครับ
หัวเล็ก
ครับ
ทำไมหัวเล็กล่ะคะ
เอียดครับ
รู้แล้วว่าเอียดเพราะเล็ก เล็กเพราะเอียด แล้วทำไมหัวเล็ก ทำไมหัวเอียดล่ะคะ
พอดีผมเกิดดูแล้งกับหัวถูกหยาด
ขอโทษ ขอต้องหัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ตามสบาย
ขอโทษนะคะ
ครับ
อุ้ย หัวนิ่ม นิ่ม นิ่ม หัวนวลนี่ หัวน่าเล่นจังเลย เอาไปเล่นเถอะจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ประทานโทษ คุณหัวเล็ก คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อหลำครับ
ชื่อหลำเหรอคะ
ครับ
หลำเฉยๆ
ใส่ถุงก่อนแต่หลำครับ เราจะตอบเปรตไปได้เปรตหยัดแหมม อ๋อ สมัยนี้ก็ต่อต้านเอดส์ไอ้เปรตเด้อ ก็ใส่ถุงก่อนเปรต และบ้านเราก็เมียเองก็ใส่ถุง นี่กูก่อนมานี่เอาเมียจริงใส่ถุง วันนั้นเมียมันด่าแกตาย ถุงอนามัย ไม่ ถุงกรอบแกรบ ใช่ก็แบบรือถุงกรอบแกรบอย่างแม่ไม่หลุดอยู่ไหน หลุดใส่กูรัดยางเอาใจโคนมัน ไอ้ถุงกรอบแกรบอย่าได้แรง อย่าได้แม่มก้าวโทรกรากโทรกรากมันเล่นกันก็ปาตากูเลย เมียด่าจับตาย เคยไม่รู้ แรบมันเลย ถุงกรอบแกรบบาทมัน ถุงกรอบแกรบบาทได้ลูกออกไปหน้าร้านไปซื้อลูกชิ้นปิ้ง 10 บาท <coughs> ผมซื้อลูกชิ้นปิ้ง 10 บาท ถึงแม่ค้าลูกชิ้นปิ้งก็ใส่ถุงกรอบแกรบ ถึงก็ราดน้ำเผ็ดมาเลย อันนี้พอลูกกูกินลูกชิ้นปิ้งหมด ถึงมันทุ่มไปถุงกรอบแกรบ กูปลามถึงกูปลิ้นออกใน ของกูไม่แรบ ของเมียแรบอย่างมันด่า แกงบ้านเขาของเมียใส่ถุงกรอบแกรบ บ้านเราก็ใส่ถุง